สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเนทมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ก็มาติดป้ายนะครับ ติดป้ายขายบ้านนะครับ
วันนี้ไม่ได้พามาชมบอนสีนะคะ แต่พามาชม
บ้านจัดสรรนะครับ
โครงการบ้านจัดสรรนะคะก็คือ
ครับผม
วันนี้ได้มาทำการติดป้ายนะคะนี่เลยป้ายสวยไหมคะคุณผู้ชม
ติดป้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายของเรานะครับ
ก็มาอัปเดตนะคะ ว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่เผื่อมีคน
ใช่ครับ คิดถึงนะครับ
คิดถึงนะคะเผื่อมีคนคิดถึงหน้าอันหล่อๆของเนทนะคะ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะ โอ้โห แดดระอุมากนะคะตอนนี้
แดดบ่ายสามร้อนมากนะครับ
บ่ายสามโมงนะคะ ก็เป็นโครงการ
ชื่อว่าหมู่บ้านรวยสิรินะครับ
รวยสิรินะคะก็อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ครับผม ครับ
ในละแวกแถวสวนส้มโอเนาะ
ครับผม
แถวโป่งไผ่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
อันนี้โคกไม้แดงครับ
โคกไม้แดงขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวโครงการนี้มีทั้งหมด
บ้านเดี่ยว เจ็ดหลังนะครับ
เจ็ดหลังนะคะ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เจาะจงว่ามามารีวิวนะคะ จะมาอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้เราสองคนทำอะไรกันอยู่นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเดินชมเนาะสักหน่อยเนาะไป
ใช่ครับผม
เผื่อจะมีคนคิดถึงกันบ้างนะคะ มาเป็นลูกค้าให้พีทกับเน็ตก็ได้นะคะ สักหลังดีไหม <laughs> เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ
ครับ อันนี้บ้านเดี่ยวนะครับ
แต่งตัวไม่สุภาพสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้มามาติดป้ายเฉยๆเนาะสวยไหมคะคุณผู้ชมน่าอยู่มากเลย เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ก็จะมีรีวิวลงที่ช่อง ของเรา
Net and Peace House นะครับ
Net and Peace House นะคะ ฝากเข้าไปแนะนำติชมได้นะคะ มีรีวิวไปแล้วหนึ่งหลัง
ใช่ครับ
ลงที่เพจกับช่อง YouTube นะคะ
ครับผม
ฝากคุณผู้ชมเข้าไปชมแล้วก็แนะนำให้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าพีทเองก็ไม่มีประสบการณ์ด้านการรีวิวบ้านนะคะ ช่วยไปแนะนำว่าต้องปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวพีทขึ้นรูปช่องแล้วก็รูปเพจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อวันหนึ่งจะได้มาเป็นลูกค้าของพีทกับเนทนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในบ้านกันเลยนะครับ
ไปไหม
ใช่ครับ
ไปใช่ไหมไป
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วเนาะผ่านมาปาจีนแวะมาทักทายกันได้เนาะ
ครับผมเพราะตอนนี้เราก็อยู่ปาจีนน่าจะถาวรเลยนะครับ
หรือว่า ใช่ค่ะ ไม่ถาวร สองถึงสามเดือนก็จะกลับไปหาลูกสาวอยู่
ครับ
ไปไปมาๆนั่นแหละเนาะเพราะว่าบอนสีก็ยังทำอยู่นะคะ ก็คือเอาไว้ในตู้ยังไงเขาก็ไม่ตายเนาะตายยากนะคะบอนสี
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาเข้ามาชมบริเวณในบ้านนะคะ โครงการนี้มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดหลังด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำใช่ไหมคะ
หนึ่งห้องน้ำหรือเปล่าเราดูมาดูกัน
อ่าด้านนี้
อ๋อ น่าจะเป็นสองสองห้องน้ำ
สองห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ครับสองห้องน้ำ
นี่ก็คือห้องนอนเนาะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ
ห้องนอนใหญ่นะคะ
อันนี้ห้องนอนใหญ่ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ
ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวนะคะ
ใช่ครับ เปิดหน้าต่างออกไปก็จะเห็นข้างหน้าก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสวนสวนส้มโอนะครับ
สวนทุเรียน สวนส้มโอ
ตรงนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ มันมันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
เนาะ
บ้านๆนะครับ อ่า ตรงเนี้ย
สักหลังไหมคะคุณผู้ชม
ห้องนอนใหญ่ก็จะมีเป็นห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำ
มีห้อง มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะห้องนอนใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน
ห้อง ครับห้องนอนห้องนอนเล็ก
ห้องนอนเล็ก
นะครับ
มีสองห้องนอนแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องอะไรเอ่ยห้องครัว
อันนี้ห้องครัวครับ อันนี้ห้องครัวก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ
คือเข้าอยู่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้มีเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย
มีหน้าต่างมี ประตูให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ห้องครัวแล้วก็ด้านนี้ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
ด้านฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ด้านนอกนะครับ
ห้องน้ำนะคะ คือทุกวันนี้บ้านเขาทำแบบพร้อมอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ พร้อมอยู่ มีครัว มีโรงรถจอดรถให้นะครับ
ต่อเติมให้เรียบร้อยก็คือสามารถ
ครบครัน ใช่ครับผม
หิ้วกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ สามารถ มานั่งชมสวนผลไม้ หรือว่านั่งเล่นยามเย็นได้นะครับ
รับลมหรือว่าจิบกาแฟตอนเช้าช่วงเย็นก็ ปาร์ตี้หมูกระทะได้นะคะตรงนี้เนาะ
ครับผมใช่เลยครับ
กินหมูกระทะตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็น สวนทุเรียนใช่ไหมสวนส้มโอเนาะ
สวนทุเรียน ก็จะส้มโอกับทุเรียนปลูกแซมๆกันนะครับ
รอบๆบ้านก็พื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะปูด้วยหินให้โรยด้วยหินให้นะครับ
เอาไว้ วางเอ่อ ม้าหินอ่อนก็ได้เนาะแล้วก็มานั่งช่วงเย็น
ใช่ครับมาหินอ่อนหรือว่าปลูกต้นไม้ก็ได้ครับ
กินหมูกระทะปาร์ตี้หมูกระทะกันนะคะ
ครับ
พามาอัปเดตนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดถึงเราคิดถึงไหม
ก็น่าจะ ลงคลิปหลายวันแล้วเนาะ เราไม่ได้ลง
มี มีใครคิดถึงอยู่ไหม <laughs> ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ก็ยังไงฝากเข้าไปรับชมคลิป รีวิวบ้านช่อง Net and Peach House
ครับ
ชื่อช่อง YouTube เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ช่องในในเพจก็จะชื่อว่า Net and Peach House ขายบ้าน
สะ
นิคมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรีก็คือพีทยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่อง
ครับ
YouTube ให้ให้ชื่อมันตรงกันกับในเพจนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปเปลี่ยนอยู่นะคะ เข้าไปดูให้หน่อยนะคะว่าพีททำคลิปออกมาแล้วรู้สึกว่าโอเคไหมพีทต้องปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก็แนะนำมาได้นะคะพีทจะได้นำไป
ครับผม
พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปเพราะว่ายังมือใหม่กับการรีวิวบ้านนะคะก็จะบอกว่าไม่มีความรู้เลยนะคะเนาะเริ่มจากศูนย์เลยนะคะกับการที่
ใช่ครับ ก็จะมาเริ่มเริ่มต้นสิ่งที่เราเราไม่ถนัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ จะบอกว่าไม่ถนัดก็ไม่ถนัดแหละนะคะเพราะว่า อี พี แรกก็แบบ ก็ยังยังรู้สึกแบบติดขัดพูดติดติดขัดขัดอยู่ยังไงก็ฝากเข้าไปชมแล้วก็แนะนำพีทหน่อยนะคะพีทกับเนทเนาะก็ทำด้วยกันช่องนั้นนะคะแล้วก็
ถ่าย ครับ ครับผม
ผ่านมาปราจีนหรือว่าแนะนำสวนบอนสีอยากให้เราไปถ่าย ที่ไหน แนะนำเข้ามาได้นะคะในคอมใต้คอมเมนต์เออไม่ใช่ใต้คอมเมนต์นะคะพูดผิดไปแล้ว
ครับผม
คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้นะคะแนะนำสวนบอนสีเนาะในละแวกปราจีนแล้วก็คุณผู้ชมอยากให้ไปชมอะไรให้ไปถ่ายอะไรแนะนำมาได้นะคะเดี๋ยวพีทก็จะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะมีบอนสีบ้างทุเรียนบ้างเนาะลงที่ช่อง
ใช่ครับ
Ratwara Channel นะคะอยากชมคลิปทุเรียนไหมอยากชมแบบไหนแนวไหนเนาะ
ครับ
สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้า สามารถทำคลิปให้ให้ดูได้ก็จะไปทำให้นะคะ ตอนนี้ก็หลักๆก็คือ มาทำขายบ้านเนาะที่ที่ปราจีนบุรีนะคะ
ใช่ครับมาทำขายบ้านที่ปราจีนนะครับ
แล้วก็หลักๆเลย ก็ยังทำช่อง YouTube อยู่ช่อง Ratwara Channel ก็จะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ลงทุกวันเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ใช่ครับอาจจะวันเว้นวัน
แต่ก็ จะพยายามลงให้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 อยู่แบบ เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ มีแต่พีทพูดเลยเน็ตพูดบ้างอะ
ก็ ก็ฝากทุกคนนะครับเข้ามา รับชมหน่อยนะครับ
รับชมไหน
รับชมคลิปช่อง Ratwara นะครับ
ช่อง Net and Peach House ด้วยเนาะเข้าไปไปชมให้หน่อยนะคะว่า
ครับ
ทำออกมาแล้วมันต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะจะได้นำไปปรับปรุงนะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะช่องแล้วก็เพจนะคะ
ใช่ครับ
ไว้เดี๋ยวยังไงเราสองคนจะมาอัปเดตชีวิตของเราให้ให้ให้ชมกันเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
สำหรับ อี พี นี้มาพอให้เห็นหน้าเห็นตาจะได้ไม่ลืมกันนะคะ
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปแล้วเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Ratwara Channel แล้วก็สนับสนุนสวนของเรามาโดยตลอดแล้วก็
ครับ
สนับสนุนสวนบอนสีอุดหนุนสวนบอนสีทุกๆสวนที่เราได้ถ่ายลงช่องนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วก็ คลิปอื่นๆด้วยนะคะที่เราได้ถ่ายลงเนาะที่เข้ามารับชมให้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวไปแล้วค่ะเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ